ทุกวันนี้คนไทยกว่า หกสิบ ล้านคนเศษ สามารถสร้างขยะได้มากถึง สิบสี่ ล้านตันต่อปี แต่ความสามารถในการจัดเก็บขยะกลับมีไม่ถึงร้อยละเจ็ดสิบของขยะที่เกิดขึ้น จึงทำให้เกิดปริมาณขยะมูลฝอยตกค้างตามสถานที่ต่างๆ หรือมีการนำไปกำจัดโดยวิธีกองบนพื้น ซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองควนลัง ตระหนักถึงปัญหาและเห็นความสำคัญ จึงจัดกิจกรรมเพิ่มศักยภาพให้แก่ตัวแทนชุมชน ภายใต้โครงการฝึกอบรมความรู้ ด้านสุขาภิบาลและอนามัยสิ่งแวดล้อม พร้อมจัดตั้งชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมขึ้น โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนเป็นหลัก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้ด้านสุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งมีวิทยากรมาให้ความรู้ในเรื่องขยะ ว่าควรกำจัดขยะอย่างไรให้ถูกวิธี เพราะทุกวันนี้เทศบาลเมืองควนลัง ต้องรับภาระในการจัดการขยะที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชน นอกจากนี้ยังได้นำตัวแทนของแต่ละชุมชน และตัวแทนโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองควนลัง ไปศึกษาดูงานในพื้นที่จริง เรื่องธนาคารขยะในโรงเรียน ที่โรงเรียนบ้านชายคลอง เทศบาลตำบลกำแพงเพชร อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา โดยเน้นการคัดแยกขยะ แล้วนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ ส่วนเรื่องการจัดการขยะในชุมชน เราไปศึกษาดูงานที่บ้านควนโดน ในเทศบาลตำบลควนโดน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล เรียกได้ว่าได้รับความรู้ใหม่ๆ มากมายจากวิทยากรที่นี่ค่ะ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีอย่างยิ่ง เนื่องจากทุกคนเริ่มตระหนักว่าเป็นหน้าที่ของการทำเพื่อส่วนรวม ส่งผลให้เกิดแรงขับเคลื่อนในการนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนา แก้ปัญหาเรื่องขยะของเทศบาลเมืองควนลังได้อีกทางหนึ่งค่ะ